สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เช็คเอาท์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะมิวก็กำลังเดินทางไปลัตเวียนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อแอลกอฮอล์กลับบ้านนะคะ นี่เลยค่ะก็ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เข้ามาในร้านนะคะ ก็มีของขายเยอะมากเลยนะ ทั้งของกินพวกแอลอะไรเงี้ยนะคะ คนฟินมาเยอะมากเลยนะ เพื่อที่จะมาซื้อแอลกอฮอล์นะคะ กลับฟินเนาะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ของถูกกว่าที่ฟินแลนด์นะคะ นี่เลยจ้าเข้ามาด้านในนะคะ ก็มีพวกขนมนมเนยลูกอมอะไรเงี้ยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ก็ส่วนมากนะคะ คนฟินนะ เวลามาอ่าเอสโตเนียอะไรเงี้ยนะเขาก็จะแวะมาที่อ่า shop ขายแอลกอฮอล์นี่เลยค่ะ ทางนี้เนาะก็จะมีของขายถูกนะคะ พวกไวน์คือมีหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ หลากหลายยี่ห้อนะคะ เยอะมากเลยนะ ส่วนสามีเราก็ส่วนสามีเรานะคะ ก็ไม่พลาดเช่นเคยจ้า เวลามา <laughs> เวลามาเอสโตเนียนะคะ เขาก็ไม่พลาดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็มุ่งหน้าไปสู่เบียร์นะคะ นี่เลยค่ะ แหล่งขายเบียร์นะคะ ก็ไปเดินดูราคาโน่นนี่นั่นนะคะ นี่เลยค่ะเออนี่อร่อยน่าจะอร่อยนะคะ เอาดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ที่นี่นะคะมีลองเกโร่นะคะ ของที่ฟินแลนด์นะคะ ประมาณเก้ายี่ห้อนะคะเก้าเอ้ยเก้าเก้ารสชาตินะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยจะเรียงกันนู่นอะสีดำสีชมพูสีส้มอะไรเงี้ยเออมีหมดเลยนะคะลองเกโร่เนาะ long drink นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ไง นี่ที่มิวทายเนี่ยสีดำสีชมพู สีขาว สีเขียว สีส้ม สีม่วง สีแดง สีเหลือง สีฟ้านี่เลยนะคะเขาเรียกลองเกโร่นะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะ นี่เลยมิกะก็จะมา ก็จะมาเอาสีเหลืองนะคะเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นรสชาติใหม่ เขาจะเอาไปอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อเพื่อนเขาอยากได้เงี้ยเขาก็จะขายต่อให้อะไรเงี้ยนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ราคาไม่ได้แพงเหมือนที่ฟินอะไรเงี้ยเหมือนหิ้วหิ้วไปฝากเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนก็ฝากซื้ออะไรเงี้ยเนาะเออมาแล้วเราก็หิ้วไปให้นะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ มิวนะคะ ก็ส่วนมากก็จะหิ้วแต่ไวน์นะคะ มานี่นะคะไวน์ที่นี่ถูกเนาะประมาณห้าหกยูโรต่อขวดนะคะ ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณเกือบสองร้อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้แพงเนาะเครื่องดื่มเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออันไหนดีนะคะ นี่เลยค่ะ มิกะก็เลือกซื้อเอาเข้าเอาออกนะคะ <laughs> ตอนแรกเอามาใส่แล้ว เอ้ย ฉันเปลี่ยนใจดีกว่า เห็นไหมเอาไปใส่ เอาไปใส่ที่คือที่เดิมคืนนะคะ เปลี่ยนใจไม่เอานะคะ ก็เลยเอาอันอื่นนะคะ มาใส่แทนนะคะ เปลี่ยนใจนะคะ เพราะว่าของมันเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้จะเลือกอันไหนดีนะคะ เอ้ย ฉันเอาอันนี้ดีกว่า คิดไปคิดมา เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ เออ อันนี้ก็จะเป็นไฮนาเกนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เพื่อนฝากซื้อนะคะมิก็จะเอาไปไปให้หิ้วไปให้นะส่งสองลัง ชื่อร้านนี้นะคะ ชื่อร้านซูเปอร์แอลกอฮอล์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใกล้ๆใกล้ๆเรือนะคะ ใกล้ๆเรือก็จะมีร้านเหมือนกันนะคะ เป็นชื่อร้านเดียวกันเลยสาขาเดียวกันนะคะ นี่เรามาจ่ายตังค์แล้วนะคะ ดูดูขวดนี้นะคะ แอลกอฮอล์ขวดนี้นะคะ ราคา สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโรนะคะ คือแพงมากนะคะ กินทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย ขวดใหญ่มาก มาแล้วจ้ารอบแรกนะคะ หมดไป สี่ร้อยหกสิบ ยูโรนะคะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนฝากซื้อ อืม
Pidätkö sinä vähän tätä kiinni, että se kaatuu muuten?
อ่ะ
Minä laitan sen.
นี้นะคะ เข้ามารอบสองนะคะเพื่อนๆค่ะ รอบแรกเมื่อกี้นะคะ ก็เอาเบียร์อะไรนะคะ ไปไว้บนรถแล้วนะคะ อันนี้เข้ามารอบสองนะ เพื่อที่จะมาเดินซื้อของจุกจิกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ของกินนะคะ ก็จะมาเอาไวน์นะคะ รอบสองนะคะ จ่ายไปประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ยูโรนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นไวน์นะคะ เอาไป เอาไปไว้ดื่มเองอะไรเงี้ย เวลามีเทศกาลอะไรเงี้ยนะ หลังเลิกงานมาก็ดื่มวันละแก้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ของเยอะมาก ไม่รู้จะซื้ออันไหนนะคะ คือของขายเยอะมาก ทั้งแชมเปญไวน์ นู่นนี่นั่นนะคะ เห็นไหมเนี่ย เรียงแถวเยอะมาก เราก็ไม่รู้ว่าเออ อันไหนอร่อย อันไหน รสชาติเป็นยังไงนะคะ มิวก็หยิบเอาหยิบเอานะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เพราะเรา เพราะเราไม่ได้เป็นสายไวน์อะไรเงี้ย มิวอะดื่มได้หมดอะ คือซื้ออันไหนไปก็กินได้หมด ดื่มได้หมดนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยงว่าเออ อันนี้รสชาติเป็นอย่างนู้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ เพราะเรา ไม่ได้เป็น อ่า สาย สายดื่มจริงๆอะไรเงี้ยนะ <laughs> มิวดื่มได้หมดเลยทุกอย่าง เราอ่ะเป็นคนชอบลองของนะคะ ตั้งแต่ตอนมาฟินใหม่ๆแล้วนะคะ ลองนู่นลองนี่นะคะ ลองไป <laughs> ลองไปลองมาอ้วกแตก <laughs> ชิมนู่นชิมนี่นะ ผสมกันไปหมดเลยนะคะ ขวดเขาก็จะมีแบบน่ารักน่ารักนะคะ เยอะมากเลยนะคะ หลากหลายสีนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยจ้า ก็จะมีแปลกแหวกแนวนะคะ ราคาก็ ไม่ได้แพงมากนะคะ เห็นไหม อันนี้ขวดสับปะรดนะคะ คือสวยมากน่ารักนะคะ บางทีก็อยากซื้อไปเอาไปตั้งโชว์ไว้นะคะ ก็ไม่อยากดื่มอะไรเงี้ยเนาะ ขวดสวยนะคะ เห็นไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้เลย มิกะก็นี่เลย เลือกนู่นเลือกนี่ เธอเอานี้ไหม เธอเอานี้ไหม เขา จะบอกมิวตลอดเลย <laughs> เธอเอานี้ไปชิม เอานี้ไปชิมนะคะ <laughs> อยากให้เมีย อยากให้เมียดื่ม สายดื่มนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่เนาะ ถ้าดื่มก็ดื่มเฉพาะตอนช่วงที่ วันหยุดอะไรนะคะ ก็จะดื่มเนาะ ก็โลมาพวก ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่อยู่บ้านก็ไม่สูบบุหรี่ เป็นผู้ชายที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มไม่อะไรเงี้ยนะคะ ก็นะคะเราก็กลับมาจากซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เรามาเดินดูของที่อ่าอะไรนะ ที่ตลาดนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อเนื้อหมูพวกหูหมูพวกอะไรเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าเขาปิดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็เลยแวะมาทานอาหารที่ร้าน New Thai Restaurant นะคะ อยู่ใกล้ทางหน้าของตลาดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยแวะมากินส้มตำนี่นะคะ มิกะก็กินส้มตำปูปลาร้านะคะ ตอนแรกเราจะสั่งตำถาด แต่ตำถาดอ่ะมันต้องใช้เวลาเพราะว่ามันมีเครื่องอ่าแคบหมูพวกไก่ทอดพวกอะไรเงี้ยนะคะ เครื่องเขาเรียกอะไรนะ ที่ใส่ข้างๆนะเครื่องเคียงเยอะเขาก็เลยบอกว่าต้องต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เลยแนะนำว่าเออถ้าเอาแบบส้มตำธรรมดาอะไรเงี้ยเขาจะทำเร็วขึ้นนะคะมิวก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ แล้วมิกาก็สั่งไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะส่วนมิวก็ผัดซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ประมาณนี้เลยเนาะก็มากินแบบ นั่งรถมาแบบปวดหัว อยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะนี่เลยจ้ามากินส้มตำส้มตำก็รสชาติอร่อยดีนะคะนี่เลย ทางร้านเขาก็มีผู้ชายนะคะเสิร์ฟคนเดียวแล้วก็มีคนมากินเยอะมากเลยนะคะอยู่ข้างๆโต๊ะเนาะเป็นแบบเหมือนเขาจองเวลาจองจองโต๊ะมาเพื่อที่จะมา สังสรรค์อะไรเงี้ยกันนะคะนี่เลยนะคะก็มาลองกินเนี่ยครั้งแรกเลยนะที่มาลองกินร้านอาหารในเอสโตเนียนะคะอันนี้จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะของสามีนะคะรสชาติก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยส้มตำก็รสชาติเหมือนบ้านเราเลยอะที่เราตำ ที่ที่ไทยอะเออ จ่ายค่าอาหารไปมื้อนี้นะคะหมดไปประมาณสี่สิบสี่ยูโรนะคะเพื่อนๆค่ะก็ประมาณนี้นะคะประมาณสามอย่างเนาะส้มตำปูปลาร้าแล้วก็มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะแล้วก็มีผัดซีอิ๊วนะคะจ่ายไปสี่สิบสี่ยูโรเดี๋ยวจะขึ้นเงินไทยไว้ให้นะคะว่าหมดไปกี่บาทนะคะมื้อนี้จ้าอันนี้ก็จะก็นี่เลยเดินกลับ ขึ้นรถนะคะตลาดก็ปิดแล้วสี่โมงครึ่งนะคะมิกะก็ดูในเน็ตบอกว่าเธอปิดปิดทุ่มหนึ่งปิดทุ่มหนึ่งที่ไหนได้มิวดูอีกทีอ้าวปิดสี่โมงครึ่งเรารีบเดินแบบอย่างเร็วเลยนะคะเพื่อที่จะไปดูพวกเนื้อวัวเนื้ออะไรเงี้ยนะคะปรากฏว่าร้านเขาปิดแล้วนะคะไม่มีอะไรให้เราซื้อเลยนะคะได้แค่เนื้อเศษมา ก็เลยอดนะคะ <laughs> มาเราก็จะไปขึ้นเรือนะคะ ขึ้นเรือต่อนะคะแล้วก็มีเกิดเหตุฉุกละหุกอีกแล้วจ้า เราไม่ได้ขึ้นเรือนะคะเราตกเรือนะคะเพื่อนๆค่ะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราติดตามนะคะว่าเพราะอะไรนะคะเจอกันใหม่นะคะ